ไม่เอาอ่ะ
มานี่มา มาไป เดี๋ยวมา
มันจะยูอย่างที่เคยยูอ่ะ
มา จูงมือมา
นะ
ไปเดี๋ยวนาจูงแล้วคนเก่งคนเก่ง
ไป ไม่เอา
มาเข้ามาแล้วมาเข้ามาในบ้านก่อนแล้วมา
ไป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 หวีผมไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน
มาหวีผมก่อน ไปเที่ยวกันเลยปะ
หวีผมไปเที่ยวนะ หวีผมไปเที่ยว
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหวีผมไปเที่ยวอ่ะอ่ะไปอ่ะไป มันหนักนี่เลย
หนักหมี หนักหมีเหรอเดี๋ยวนะว่า หนัก หนักหมี
เฮ้ยกินหมา มันคือ
หนักที่สุดเลยใช่ไหมน้องหมีเนี่ย